อ่าโอเคนะครับผมวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการรับเงินฟรีเข้า TrueMoney Wallet นะครับผมจากแอปหาเงินฟรีมาใหม่นะครับผมถอนเงินขั้นต่ำเริ่มต้นที่ สิบ บาทนะครับผมถอนเงินได้สูงสุดถึง หนึ่งพันหกร้อย บาท รับเงินฟรีเข้า TrueMoney Wallet แบบโดยตรงนะครับผมใครที่อยากจะทำเงินฟรีเนี่ยฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการทำเงิน TrueMoney Wallet กันนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรถึงจะรับเงินฟรีได้นะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการรับเงินฟรี TrueMoney Wallet นะครับผม สิบ บาทขั้นต่ำนะครับรับได้สูงสุดถึง หนึ่งพันหกร้อย บาท เป็นแอปมาใหม่นะครับทำฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับใครสนใจอยากจะรับเงินฟรี TrueMoney Wallet เนี่ยฝากกดไลค์กดติดตามคลิปนี้ด้วยเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนเริ่มต้นกันเลยนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับโอเคนะครับก่อนอื่นเนี่ยเราต้องดาวน์โหลดแอปกันก่อนนะครับผมสำหรับแอปนี้นะครับมีชื่อว่า HappyWiFi นะครับก็เป็นแอปมาใหม่ที่ผมได้ลงรีวิวไปก่อนหน้านี้นั่นเองนะครับสามารถดาวน์โหลดได้ฟรีที่ Google Play Store บนมือถือ Android เท่านั้นนะครับให้เราเข้ามาเนี่ยแล้วก็ค้นหาชื่อตามด้านซ้ายมือแบบนี้นะครับผมก็จะขึ้นไว้ให้พอเราค้นหาเสร็จก็ทำการติดตั้งดาวน์โหลดลงในเครื่องได้เลยนะครับแต่ถ้าเราค้นหาแล้วไม่เจอตัวแอปนะครับผมก็สามารถกดดาวน์โหลดแอปได้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะครับผมจะแนบลิงก์การดาวน์โหลดไว้ให้สามารถกดดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยสำหรับแอปนี้ขั้นตอนวิธีการสมัครผมก็จะแนบไว้ให้เหมือนกันด้านล่างคลิปนี้เหมือนกันสามารถดูตามคลิปที่หนึ่งได้เลยเนาะว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรรวมไปถึงการใช้งานเบื้องต้นด้วยนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูในแอปกันเลยโอเคนะครับพอเราเข้ามาในตัวแอปนะครับผมก็ตามหน้าปกคลิปเลยนะครับก็จะเป็นแอปเช็คความเร็วอินเทอร์เน็ตนะครับแล้วก็มีการทำภารกิจต่างๆนะครับผมได้รับเงินฟรีเข้า TrueMoney Wallet แบบโดยตรงได้เลยนะครับเมื่อเราสมัครเสร็จนะครับให้เรากดมาที่เมนูที่สี่นะครับเมนูของฉันเนาะตรงนี้เลยนะครับแล้วก็มากดตรงนี้นะครับผมคำว่ากรอกรหัสเชิญนะครับการกรอกรหัสเชิญตรงนี้เนี่ยเราจะได้รับคะแนนเพิ่มเติมนะครับอยู่ที่ สามพัน เหรียญทองนะครับตรงนี้คุณจะกรอกหรือว่าไม่กรอกก็ได้ตามความสะดวกแล้วก็ความสมัครใจของเพื่อนๆได้เลยการกรอกรหัสหรือว่า ไอ ดี คำเชิญนะครับถ้ามีของเพื่อนแนะนำให้ใช้ของเพื่อนก่อนได้เลยแต่ถ้ายังไม่มีดูรหัสโค้ดทางด้านซ้ายมือได้ผมจะขึ้นไว้ให้นะครับหนึ่ง สอง แปด หนึ่ง สี่ สี่ สามฝากไว้ด้วยนะครับจะกรอกหรือว่าไม่กรอกก็ได้ตามความสะดวกและก็ความสมัครใจของเพื่อนๆได้เลยเนาะสำหรับรหัสโค้ดตรงนี้นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูที่เมนูหน้าหลักนะครับในส่วนของแอปนี้เนี่ยจะคล้ายๆกับแอปของ Step Go นะครับคล้ายๆกับ Step Go เนาะในการเล่นตรงนี้นะครับเขาบอกว่ากรุณานะครับเชื่อมต่อ Wi-Fi ก่อนนะครับการเชื่อมต่อนะครับกดมาที่เมนูที่สองนะครับแล้วเราก็เชื่อมต่อ Wi-Fi อินเทอร์เน็ตของเราได้เลยนะครับผมอันนี้มันกำลังโหลดนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเมนูที่หนึ่งกันก่อนนะครับสำหรับแอปนี้เนี่ยก็จะเป็นแอปหาคะแนนเหรียญทองแล้วก็จำนวนเพชรจากการใช้งานของแอปเลยรูปแบบของการเล่นนะครับไม่ใช่การเล่นการพนันนะครับผมเป็นการเล่นเกมต่างๆการทำภารกิจต่างๆเนาะตรงนี้เนี่ยคะแนนเหรียญทองนะครับเราสามารถกดรับฟรีได้เลยถ้าคะแนนเหรียญทองมันขึ้นแบบนี้นะครับเราสามารถกดเก็บคะแนนฟรีได้เลยนะครับผมสำหรับคะแนนตรงนี้เนาะเนี่ยครับกดเข้าไปนะครับเราจะได้รับคะแนนแบบนี้เลยเราสามารถกดรับรางวัลคูณสองได้ด้วยนะครับวิธีการเล่นก็ประมาณนี้นะครับต่อมานะครับผมสำหรับเมนูตรงนี้นะครับผมสี่เมนูเราสามารถกดทำภารกิจได้เลยเริ่มต้นนะครับก็ จะเป็นการหมุนวงล้อนะครับในการหมุนวงล้อเนี่ยเราจะหมุนได้เพียงแค่ สิบ ครั้งต่อวันเท่านั้นนะครับในการหมุนวงล้อนะครับผมก็กดจับรางวัลฟรีได้เลยนะครับคุณสามารถรับคะแนนฟรีได้ตั้งแต่ ยี่สิบ คะแนนจนถึง หมื่น คะแนนเลยนะครับตรงนี้ผมได้รับมาที่ ห้าสิบ คะแนนนะครับวิธีการเล่นก็ประมาณนี้นะครับผมลองเล่นดูได้เมนูที่สองนะครับเป็นถุงเงินนะครับถุงเงินสีแดงถุงเงินตรงนี้เนี่ยเขาก็จะแจกคะแนนให้เรานะครับอยู่ที่ หนึ่งแสน คะแนนนะครับผมในการรับ หนึ่งแสน คะแนนเนี่ยเราจะต้องทำภารกิจในการล้อตรงนี้นะครับให้ครบหนึ่งร้อยคะแนนตรงนี้ก่อนเพราะว่าเขาจะให้เราอยู่ที่ เก้าหมื่นเก้าพัน นะครับเก้าร้อยนะถ้าเราต้องหมุนให้ครบนะครับถ้าครบแล้วเนี่ยเราจะได้รับเงินนะครับอยู่ที่ยี่สิบบาทเลยภารกิจนะครับมันมีระยะเวลาอยู่ที่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงวงล้อเนี่ยมีแค่สี่ครั้งในการหมุนถ้าหากว่าเราหมุนสี่ครั้งแล้วนะครับยังไม่ครบหนึ่งร้อยคะแนนที่เขากำหนดไว้เนี่ยเราต้องมาชวนเพื่อนให้ช่วยเรานะครับถ้าเราชวนเพื่อนเก่งเนี่ยก็จะเสร็จภารกิจได้เร็วนะครับต่อมานะครับผมร้านค้าเวทมนต์นะครับผมอันนี้นะครับก็สามารถกดเข้าไปทำภารกิจในการหมุนนะครับหรือว่ากดจับรางวัลสุ่มรางวัลฟรีได้เนาะในส่วนของ ไอโฟน สิบสี่ แล้วก็เงินรางวัล หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทตรงนี้เนี่ยค่อนข้างยากนะครับไม่น่าจะแจกจริงนะครับต่อมาบัตรขูดนะครับผมอันนี้จะเป็นการเล่นบัตรขูดฟรีรับเงินสดนะครับตรงนี้เนี่ยจะเล่นได้หกครั้งนะครับผมในการเล่นเนี่ยก็คือกดขูดบัตรตรงนี้ได้เลยกดเข้าไปแล้วก็ขูดบัตรแบบนี้ถ้าเราเจอถุงเงินนะครับหกอันเนี่ยเราก็สามารถรับรางวัลแจ็คพอตได้เลยเป็นเงินรางวัลเนาะแต่ถ้าไม่เจอเราจะได้รับคะแนนแทนนะครับวิธีการเล่นก็ประมาณนี้เลยก็ยังมีในส่วนของการเช็คอินนะครับวันนี้รับคะแนนนะครับผมเมื่อเราเข้าใช้งานทุกวันเนี่ยแนะนำให้เรากดเช็คอินทุกวันนะครับเพื่อที่จะรับในส่วนของคะแนนในแต่ละวันนะครับในการรับคะแนนฟรีตรงนี้เราก็กดรับได้ทุกวันเลยเปิดการแจ้งเตือนนะครับผมแล้วก็รหัสโค้ดนะครับผมหรือว่า ไอ ดี คำเชิญใครที่ยังไม่ได้กรอกก็สามารถมากรอกตรงนี้ได้รับ สามพัน คะแนนนะครับเกมแบบโต้ตอบนะครับผมแล้วก็เข้ามาเล่นกันได้นะครับในการหารายได้เพิ่มเติมตรงนี้นะครับวงล้อเหรียญนะครับผมแล้วก็เข้ามาเล่นนะครับตรงนี้ได้เลยที่ผมแนะนำไปนะครับสำเร็จภารกิจช่วยเหลือหนึ่งครั้งนะครับดาวน์โหลดแอปนะครับทดลองเล่นคลิกโฆษณาเพื่อรับเหรียญนะครับผมร้านค้าเวทมนต์นะครับตรงนี้ก็เข้ามาเล่นเพิ่มเติมได้เลยนะครับบัตรขูดนำโชคนะครับผมอันนี้ผมได้แนะนำไปแล้วเนาะรับชมวิดีโอเพื่อรับเหรียญนะครับห้าครั้งนะครับชิงโชคมากกว่าสิบสองครั้งเล่นบัตรขูดมากกว่ายี่สิบครั้งนะครับแล้วก็ล่าขุมทรัพย์นะครับเป็นเกมทอยเต๋านะครับในกระดานเนาะเราก็กดทอยเต๋าเพื่อที่จะเดินในส่วนของกระดานเราก็จะได้รับในส่วนของคะแนนในส่วนของการเดินของเรานั่นเองวิธีการเล่นก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมีการดื่มน้ำสร้างรายได้นะครับอันนี้กดเข้ามาแล้วก็รับคะแนนได้เลยนะครับทุกๆยี่สิบนาทีนะครับผมส่วนเมนูต่างๆนะครับเราก็สามารถทำภารกิจได้เลยนะครับผมประมาณนี้นะครับเลื่อนขึ้นมาที่ด้านบนนะครับผมตัวนี้จะเป็นการเช็ค Wi-Fi หรือว่าอินเทอร์เน็ตของเรานะครับเราสามารถกดเช็คความเร็วตรงนี้ได้เลยนะครับเมนูที่สองตัวนี้เป็นการเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับที่เราได้ทำการเชื่อมไปเนาะอันนี้ผมเชื่อมไปแล้วนะครับแล้วก็จะได้รับคะแนนนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยคะแนนนะครับผมเหลือเวลาอีกสิบเก้านาทีหรือว่ายี่สิบนาทีเนาะถึงจะกดรับเพิ่มได้นะครับเมนูที่สามนะครับก็จะเป็นในเรื่องของการเชิญชวนหรือว่าการแนะนำเพื่อนนะครับรับามหมื่น เหรียญทองต่อหนึ่งคน เราสามารถแนะนำเพื่อนต่อได้ทุกช่องทางเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter ไลน์ YouTube TikTok นะครับ ได้หมดทุกช่องทางเลยนะครับ อยู่ที่ความสามารถของเพื่อนๆเองว่าจะแนะนำหรือว่าไม่แนะนำแค่นั้นเลย ซึ่งการแนะนำเพื่อนเนี่ยไม่ได้บังคับแล้วก็ไม่ได้จำกัดนะครับ ถ้าคุณอยากมีรายได้มากขึ้น คุณต้องแนะนำเพื่อนเพิ่มเติมนะครับ ซึ่งการแนะนำเพื่อนเป็นช่องทางที่ได้รับเงินเยอะและก็เร็วที่สุดแล้วนะครับ ก็ลองไปแนะนำเพื่อนดูได้เลยนะครับ ต่อมานะครับผมเรามาดูในเรื่องของการถอนเงินนะครับ กดมาที่เมนูของฉันนะ แล้วก็กดคำว่าถอนเงินด้านบน ในการถอนเงินเนี่ยมี สาม ช่องทางให้เราเลือกนะครับ มี True Money Wallet PayPal แล้วก็เติมเงินนะครับ ผมก็จะทดลองถอนเงินที่ สิบ บาทให้ดูแล้วกันนะครับว่าการถอนเงินเนี่ยต้องถอนแบบไหนอย่างไร แล้วก็การจ่ายเงินเนี่ยจะใช้เวลากี่วันเงินถึงจะเข้านะครับ ผมเลือกเป็น สิบ บาทนะครับ ห้าหมื่น เหรียญทองแล้วก็ หนึ่งร้อย เพชรนะ เราก็กดถอนเงินตอนนี้ได้เลย จากนั้นนะครับผมกรอกเบอร์ True Money Wallet ลงไปในช่องได้เลยนะครับ ในการถอนเงินนะครับ ควรที่จะตรวจสอบเบอร์ Wallet ของเราให้ถูกต้องด้วยนะครับ ถ้าเรากรอกผิดเนี่ยเราจะไม่สามารถแก้ไขได้ในภายหลังนะครับ ตรงนี้นะครับผมได้ถอนสำเร็จแล้วนะครับ เราจะทำการตรวจสอบโดยเร็วที่สุดนะครับ เวลาทำการโดยประมาณ หนึ่งถึงเจ็ด วันทำการในการตรวจสอบยอดเงินที่เราทำการถอนไปเนาะ กดยืนยันนะครับ แล้วเราก็มาดูที่ประวัติด้านบนขวามือได้เลยอ่าโอเคนะครับ ตรงนี้ก็เป็นในส่วนของบันทึกการถอนเงินนะครับจำนวน สิบ บาทขั้นต่ำในการถอนเนาะ ถอนเงินสดนะครับ วันที่ สิบเอ็ด เดือนสี่นะครับ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบแปดนาทีนะครับผม อันนี้คือเวลาจริงเลยในประเทศไทยนะครับ อยู่ระหว่างการตรวจสอบนะครับผม ถ้าผมได้รับเงินแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมจะมาลงคลิปอัปเดตให้ในภายหลังแล้วกันเนาะ ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับผม เดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไป สวัสดีครับ